สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ผ่านช่อง YouTube บุญทันสวัสดีนะครับ วันนี้ นะครับบุญทันก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ ขันน้ำมนต์นะครับ ที่ศาลแม่ย่าโอรสแม่พันพิไลนะครับ มาฝาก คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับ ขันน้ำมนต์นะครับ เรื่องราว นะครับ ก็จะมีการทำพิธีนะครับ การทำขันน้ำมนต์นะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ขันน้ำมนต์ นะครับ รอบนี้นะครับไม่ได้ทำที่ศาลแม่ย่าโอรสแม่พันพิไลนะครับ เพราะว่า ร่างทรงไม่ได้เดินทางมาทำ ขันน้ำมนต์ที่ ศาลแม่ย่าโอรสแม่พันพิไลแล้วนะครับ ส่วนจะเป็นการทำขันน้ำมนต์ที่ไหนก็ ฝากผู้ชมทุกท่านนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ส่วนตัวเลขหรือว่า ขันน้ำมนต์นะครับ ก็จะลงให้คุณผู้ชม ได้รับชมนะครับ แต่ในการรับชมครั้งนี้นะครับ อาจจะเป็นการรับชมแบบสดๆนะครับ วิธีการทำขันน้ำมนต์แบบ สดๆที่ไม่เคย ทำมาก่อนนะครับสำหรับช่อง YouTube บุญทันสวัสดีนะครับ เกี่ยวกับ ขันน้ำมนต์นะครับที่ ไลฟ์สดในขณะที่ทำขันน้ำมนต์นะครับ แต่ อาจจะเป็นงวดนี้ก็ได้นะครับที่ทำ และทำการไลฟ์สดนะครับ ขันน้ำมนต์กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนจะ เป็นสถานที่ไหนหรืออย่างไรนะครับ ก็ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ รอ ติดตามบุญทันไว้ด้วยนะครับ ไม่ชมไม่พลาด เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขอย่างแน่นอนนะครับ ส่วน การันตีความแม่นยำหรืออย่างไรนะครับ ก็จะมี วิดีโอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับ สองงวดย้อนหลังนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยาแล้วก็สิบหกกันยา ให้คุณผู้ชมได้ลองไปพิจารณาดูนะครับว่า ขันน้ำมนต์ที่บุญทันลงให้คุณ ผู้ชมผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับ แม่นยำอย่างที่ บุญทันพูดหรือเปล่านะครับ ก็ ลองไปรับชมคลิปย้อนหลังดูครับ สักสองคลิปนะครับ บุญทันจะ ลงให้คุณผู้ชมผู้ชมทุกท่านได้รับชมนะครับ ลองไป รับชมดูนะครับ สุดท้ายนี้ก็ จบ การ ประชาสัมพันธ์ข่าว หรือว่าข่าวสารเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับขันน้ำมนต์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เชิญรับชมขันน้ำมนต์ย้อนหลังได้เลยครับผม